ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Wizard Digital Art Channel นะครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้คำสั่ง select and mask นะครับเพื่อจะทำการ remove background ออกจากภาพ ซึ่งเราจะใช้เป็นภาพที่มี background เรียบๆเป็นสีพื้นเรียบๆแบบภาพตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับในวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นภาพที่มี background ที่มีรายละเอียดอะไรต่างๆ ก็สามารถใช้คำสั่งนี้ได้เหมือนกัน ซึ่งอยู่ในคำสั่งเมนูบาร์ select แล้วก็เราจะเลือกหัวข้อ select and mask นะครับซึ่งมันมีทั้งใน Mac และ พี ซี คำสั่งนี้ใช้งานไม่ยากนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปใช้ เอ ไอ ของโปรแกรม คือจะใช้ปุ่มคำสั่ง select subject นะครับ ให้มันตัดรูปคนรูปนี้ออกจาก background ให้เรา เดี๋ยวเราจะดูจะไปลองดูวิธีการใช้งานนะครับ การทำงานของเครื่องมือตัวนี้หรือว่าคำสั่งตัวนี้กันนะครับ อันนี้ผมก็เลือกเข้ามาแล้วนะครับ select and mask พอเข้ามาแล้วเนี่ยคุณจะเห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นภาพนะครับ จางๆ เห็นเป็นตารางคล้ายๆ ตารางสี่เหลี่ยมนะครับ ตารางหมากรุกสี่เหลี่ยมอะนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะใช้คำสั่งตัวนี้ครับ select subject เวลาที่เราคลิกลงไปเนี่ย เดี๋ยวโปรแกรมมันจะใช้ เอ ไอ ในการคำนวณเพื่อจะตัดภาพ ส่วน refine hair อันเนี้ยเอาไว้สำหรับนะครับ ให้โปรแกรมเนี่ยมันช่วยตัดภาพรายละเอียดของเส้นผมให้เรานะครับ แต่อันนี้เราจะใช้เฉพาะ select subject อย่างเดียว เพราะอันนี้ผมไม่ได้ยุ่งเหยิง ถ้าเกิดถ้ามีผมยุ่งยุ่งยุ่งอะไรเงี้ยเข้ามาเนี่ย ผมก็จะใช้ refine hair ด้วย อันนี้ผมกดนะครับ select subject ไปแล้วนะครับ พอกดไปแล้วเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับ เอ ไอ มันจะคำนวณให้เราเห็นไหมครับ พอเราได้ภาพแบบนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะซูมภาพเข้ามาใหญ่ๆนะ เพื่อที่จะทำการเช็ครายละเอียดของภาพว่าที่เราสั่ง select subject ไปแล้วเนี่ย มันได้ความละเอียดตามที่เราต้องการไหมรายละเอียดต่างๆหายไปไหม ถ้าหายไปเราจะไปเพิ่ม หรือว่าถ้าตรงไหนส่วนที่มันเกินมาเราจะลบออก อย่างเช่นตรงช่วงผมเนี่ยคุณเห็นไหมครับ จะมีช่องสีขาวๆของ background อันเดิมอยู่เนี่ย ผมก็จะไปเลือกเครื่องมือ refine hair มา เพื่อที่จะทำการลากลงไปแล้วก็ให้มันลบสีขาวที่เป็น background อันเดิมออกไปนะครับ ซึ่งเวลาใช้เนี่ยเราสามารถกดปุ่มบอใบไม้กับลอลิง หรือปีกกาซ้ายกับขวาได้นะครับ เวลาที่เรากดไปปุ๊บนะครับ ถ้าตัวลอลิงก็จะขยายบอไม้ก็ย่อเนี่ย ผมก็จะปรับให้มันเล็กหน่อยแล้วผมก็ระบายลงไปนะครับนี่แล้วผมก็จะไปส่วนอื่นๆ ถ้าบางส่วนเนี่ยเราอาจจะต้องขยายดูแล้วกด Control เครื่องหมายบวกหรือ Command บวกซูมภาพเข้ามาคุณเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะเป็นแบบดูเบลอๆแล้วก็เห็นขอบเนี่ยเป็นตารางหมากรุกเนี่ย ผมก็จะเอาเครื่องมือตัวที่เป็นการเพิ่ม selection ตัวเนี้ยนะครับ พู่กันที่มีวงกลมสีเทาเนี่ยมาระบาย ซึ่งการปรับขนาดกดบอใบไม้ลอลิงนะครับเหมือนกัน อ่า แล้วเราก็ลองไล่ดูนะครับ ตรงไหนที่ยังดูเบลอๆเป็นขอบเป็นหยักๆอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ smooth เราก็จะเอาเครื่องมือตัวเนี้ยไปลากเพิ่ม เพราะว่าบางส่วนอาจจะถูก Select ลบไปด้วยนะครับ เพราะว่าบางส่วนที่ไม่เป็นไฮไลท์สีขาวมันอาจจะถูกคำสั่งเนี่ยลบพร้อม background ออกไป เราก็จะไปเพิ่มเข้าไปในส่วนที่เราต้องการอย่างเงี้ย ตรงแขนเนี่ยเห็นเป็นไฮไลท์สีขาวๆชัดเลยใช่ไหมครับ background อันเดิมเนี่ยก็เป็นสีขาวเหมือนกัน คราวนี้เราก็เลยเห็นเป็นช่องตารางสี่เหลี่ยมหมากรุกเหมือน background ที่ถูกรีมูฟทิ้งไป แล้วก็ใช้เครื่องมือเพิ่ม selection ตัวเนี้ยมาเพิ่มเข้าไป แต่ตรงไหนที่เป็นบริเวณที่เป็นเส้นผมเส้นขนเนี่ยเราก็ใช้ตัว Refine Edge แทนนะครับ เพื่อจะได้เก็บพวกรายละเอียดของเส้นผมหรือเส้นขนเนี่ยมาได้ครบตามที่เราต้องการ อันนี้ผมใช้การเพิ่มในส่วนที่เป็นนิ้วที่มันแหว่งไปเนี่ยปลายนิ้วอะไรเงี้ย ผมก็ค่อยไล่นะครับ หรือตรงบริเวณนิ้วโป้งเนี่ยเราจะเห็นเป็นตารางหมากรุกชัดเจนเลย เราก็ระบายไปนะครับ ซึ่งเนี่ยถ้าเราใช้วิธีการ select ธรรมดาแล้วมาทำ refine edge เนี่ยมันจะค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ๆของ Photoshop เนี่ยพอเราใช้ option เนี้ยหรือว่าคำสั่ง select subject เข้าไปเนี่ยปุ๊บมันก็ช่วยเวลาย่นเวลาในการทำงานให้เรา แล้วก็มันก็ remove background ได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็น background สีเรียบๆเนี้ยง่ายเลยครับ เพียงแต่ว่าง่ายไงด้วยความที่มันเป็น auto ใช่ไหมครับ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำงานได้ไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็มาเก็บรายละเอียดอีกทีอย่างเงี้ย อย่างบริเวณที่เป็นสีขาวเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเห็นเป็นตารางหมากรุก เราก็ค่อยๆระบายเก็บไปเรื่อยๆครับ ตรงส่วนที่เป็นปลายรองเท้าด้วยสีชมพูเมื่อกี้มันก็หายไปนะครับ ส่วนในช่องที่เป็นตรงที่ผูกเชือกรองเท้าเนี่ยผมจะใช้ Refine Edge Remove สีขาวทิ้งไป อ่ะผมก็มาคลิกครับ ปรับเครื่องมือให้เล็กลงครับ กดบอใบไม้ครับ หรือปีกาทางด้านซ้าย อ่ะแล้วก็คลิกไป โปรแกรมก็จะคำนวณแล้วก็ปรับให้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเช็คดูรูป โอเค รูปโดยรวมใช้ได้แล้ว ผมจะเพิ่ม smooth เพื่อปรับขอบภาพเนี่ยให้มันดูเนียนขึ้นนะครับ ไม่เป็นหยักๆ แล้วคราวนี้ผมก็จะปรับ Shift Edge นะครับ คือให้มันชิดขอบเข้ามาด้านในเพิ่มขึ้นมาสักนิดหนึ่งเวลาที่ไดคัตภาพแล้วเนี่ย background สีขาวจะได้ไม่ติดมาเป็น defringe นะครับ คราวนี้เวลาที่เราจะ output ออกมา ผมจะเลือกเป็น new layer คือให้มันไดคัตออกมาเป็น layer ใหม่ที่ไม่มี background นะครับ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมก็สามารถเอารูปนี้ไปซ้อนบน background ที่ต้องการได้ หรือว่าผมจะทำตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวผมจะสร้าง layer ใหม่แล้วใส่สี ผมคลิกปุ่ม create new layer นะครับ แล้วก็กดปุ่ม alternate delete ใส่สีที่ต้องการลงไปที่ผมเลือกเป็นสีดำ ถ้าเป็นเครื่อง Mac กด Command นะครับ กด Option Delete นะครับสำหรับเครื่อง Mac เป็นไงครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับ คือเราใช้คำสั่ง SelectandMask ซึ่งมันทำงานได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาทีเอง เราก็สามารถไดคัตภาพนี้ได้นะครับ แล้วก็ไปวางบน background ใหม่ได้ตามที่เราต้องการนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปฝึกทำดูทำบ่อยๆแล้วเราก็จะเข้าใจกับเครื่องมือ แล้วก็จะใช้เครื่องมือใช้คำสั่งได้คล่องขึ้น แล้วก็จำได้เวลาเห็นภาพแบบนี้ เราก็สามารถเลือกใช้คำสั่งหรือใช้เครื่องมือได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ แล้วก็ตัดภาพออกมาได้อย่างสวยงามสำหรับคลิปนี้ผมจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไปกดไลค์ Facebook Wizard Digital Art ด้วยนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์อะไร คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย หรือจะไป inbox สอบถาม ว่าอยากจะให้ทำคลิปอะไรหรือสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ไปที่ใน inbox ของ Facebook นะครับ ที่เพจ Facebook นะครับ แล้วก็ถ้าอยากเรียนก็ลอง inbox สอบถามที่เพจ Facebook Wizard Digital Art ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ